สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการพิจารณาการเลือกทำธุรกิจในนามบุคคลธรรมดาหรือว่าจดเป็นรูปบริษัท ว่าจะจุดไหนที่ควรจะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งเล่าเคสให้ฟังค่ะ ค่ะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะโทรมาปรึกษาพี่เก่งว่าเขาอยากจะเปิดเป็นรูปบริษัทเพื่อจะทำให้เสียภาษีน้อยลงนะคะ เพราะว่าเริ่มมียอดรายได้มากขึ้นค่ะพี่เก่งก็เลยได้สอบถามว่าธุรกิจทำอะไรนะคะ แล้วก็รายได้กำไรเท่าไหร่ต่อปีต่อเดือนนะคะ ลูกค้ารายนี้ค่ะเป็นผู้ประกอบการที่ขายส่งแอร์นะคะ เขามีการขายส่งแอร์ให้กับผู้รับเหมาแล้วก็โครงการต่างๆนะคะ การขายก็อยู่ประมาณสักเดือนละ100กว่าตัวนะคะ ทีนี้ราคาของลูกค้ารายนี้ค่ะ ก็มีตั้งแต่แอร์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ค้าเข้ากันไปนะคะ แต่ว่าได้ข้อมูลมาว่าได้กำไรตัวหนึ่งค่ะต่อตัวจากการขายแอร์แต่ละตัวค่ะประมาณ500 ถึง 600 บาทนะคะ ถ้าจะประกอบธุรกิจในนามของบุคคลธรรมดานะคะต้องมีภาษีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดจะทำเป็นรูปบริษัทนะคะถ้าจะเปลี่ยน switching ไปเป็นรูปบริษัทจะต้องมีภาษีอะไรบ้างนะคะ ภาษีตัวแรกก่อนนะคะ เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ลูกค้ารายนี้ค่ะ เนื่องจาก volume การขายเขาเยอะนะคะ แต่ว่ากำไรน้อยนะคะ ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยยอดขายแค่เดือน 2 เดือนก็เกิน1.8 ล้านนะคะ ตรงนี้ต้องจดเข้าภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นรูปบริษัทนะคะ หรือว่าห้างส่วนจำกัดนะคะ ธุรกิจไหนก็แล้วแต่ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทนะคะ อันนี้ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้เลี่ยงไม่ได้นะคะ ถ้าดูในแง่ของมูลค่าเพิ่มนะคะเป็นรูปบริษัทหรือว่าเป็นรูปบุคคลธรรมดาเหมือนกันนะคะพี่เกดได้มีการถามลูกค้ารายนี้ต่อค่ะว่ากรณีที่เขาซื้อแอร์จากโรงงานมาขายส่งนะคะทางโรงงานได้มีการเปิดใบกำกับภาษีซื้อให้เราหรือเปล่านะคะว่าเราสามารถจะมีภาษีซื้อไปหักกับภาษีขายหรือเปล่าในกรณีที่เราต้องเข้า VAT นะคะ ลูกค้าก็โอเคก็ให้คำตอบว่าโรงงานเปิดใบกำกับภาษีให้ได้นะคะนั่นก็โอเค ในเคสของประเด็นเรื่องของ VAT นะคะก็จบแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเรามีใบกำกับภาษีซื้อมาหักกับ VAT ขายนะคะผลต่างของภาษีมูลค่าเพิ่มต่อเดือนก็อยู่แค่ประมาณหลักพันเองค่ะพี่เก่งก็คำนวณให้ดูก็ประมาณสัก 3-4 พันบาทนะคะ อันนี้ลูกค้าก็โอเค ก็ยินยอมที่จะเข้า VAT ได้อย่างสบายใจนะคะ จุดประเด็นของ VAT นะคะเนื่องจากว่าถ้าพวกเรารายได้เกิน 1.8 ล้านบาทแล้วนะคะ ถ้าเรามีใบกำกับภาษีซื้อที่เราซื้อของเข้ามาขายนะคะ อันนี้เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเราจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเยอะ เนื่องจากว่าภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะมันเป็นการชำระ 7% ของตัวกำไรที่เราได้นะคะถ้ากำไรของลูกค้ารายนี้ค่ะ เดือนหนึ่งประมาณสัก ถ้าพี่เก่งคำนวณเล่นๆนะคะ 5-6 หมื่นบาทนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของส่วนต่างกำไรตรงนี้ค่ะที่ 5-6 หมื่นบาท มันก็อยู่ประมาณสักหลักแค่ 3-4 พันนะคะ ก็พอที่จะจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มกันได้ จุดพอยก็คือว่าต้องมีใบกำกับภาษีซื้อมาหักภาษีขายนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของตัวอีกอันนึงค่ะ ถ้าเราทำธุรกิจในนามของบุคคลธรรมดานะคะ ถ้าดูตัวเลขสมมุติว่าเคสนี้นะคะ พี่เก่งตั้งตัวเลขว่ากำไรสักเดือนละ 50,000 บาท ปีนึงคูณ12 เดือนก็ 600,000 บาทนะคะ600,000 บาท แต่ว่าเราเป็นคนโสดค่ะยังไม่มีลูกไม่มีภรรยานะคะ ก็หักค่าลดหย่อนส่วนตัวเราที่ 60,000 บาทนะคะ ก็จะเหลือตัวฐานภาษีมาคิดอยู่ที่ 540,000 บาท เราเอาตัวเลขมาคำนวณภาษีกันดูนะคะ ที่ 540,000 บาทมาเข้าตารางคำนวณภาษีบุคคลธรรมดานะคะ step แรกนะคะส่วนที่ไม่เกิน 150,000 บาท ตรงนี้ภาษี 0% นะคะก็ไม่มีภาษีต้องเสียใน step นี้ที่ถัดมาค่ะที่ 151,000 บาทนะคะจนถึง 300,000 นะคะ step นี้นะคะเสียภาษี 5% ก็อยู่ที่ 7,500 บาท step ถัดมานะคะ 300,000 จนถึง 500,000 นะคะ step นี้ 200,000 คูณที่ 10% ก็ภาษี 20,000 นะคะที่เหลืออีก 40,000 บาทตรงนี้ค่ะเสียภาษีที่ 15% นะคะก็จะเป็นยอดจำนวนเงินอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะแล้วเราก็คำนวณเอาตัวเลขแต่ละ step มารวมกันนะคะจะได้ภาษีที่ 33,500 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นภาษีของบุคคลธรรมดาถ้าเราทำธุรกิจในนามของบุคคลธรรมดาแล้วก็จะเสียภาษีตัวเลขประมาณนี้นะคะสมมตินะคะว่าเราเอาตัวเลขตัวเดียวกันนะคะมาจดเป็นรูปของบริษัทนะคะแล้วก็มาลองคำนวณภาษีเป็นรูปของบริษัทดูนะคะบริษัทได้ค่ะมี step ภาษีอยู่ประมาณ3 step นะคะกำไรตัวเดียวกันสมมติว่าที่ 540,000 บาทนะคะเรามาเข้าสเกลของการคำนวณภาษีดูนะคะ 300,000 บาทแรกเป็นภาษี 0% นะคะในไม่มีภาษีต้องเสียก็จะเหลือที่มาคำนวณภาษีคือ 240,000 บาทนะคะ 240,000 บาทเรามาคูณที่ 15% เพราะว่า rate อยู่ที่ 15% เราก็คูณตัวเลขออกมาที่ 36,000 บาทนะคะตัวนี้ค่ะเป็นภาษีสำหรับนิติบุคคลถ้าเราจะต้องทำในรูปแบบของรูปบริษัทนะคะจะเห็นว่าภาษีทั้ง2ตัวเลยค่ะถ้าเรากำไรอยู่ประมาณสัก 600,000 บาทต่อปีนะคะเราก็หักค่าลดหย่อนไปแล้วเหลือตัวเลขวันที่ 540,000 นะคะตัวเลขตัวที่เท่ากันที่ 540,000 บาทนะคะฝั่งบุคคลนะคะเสียภาษีสิ้นปีอยู่ที่ 33,500 ถ้าเป็นรูปบริษัทเสียภาษีอยู่ที่ 36,000 นะคะจะเห็นว่าความต่างในฝั่งบุคคลธรรมดาเสียภาษีจึงถูกกว่านะคะมีส่วนต่างกันอยู่ที่ 2,500 บาทจะเห็นนะคะว่าเราต้องลองคำนวณตัวเลขกันดูนะคะเพราะบางทีลูกค้าโทรศัพท์เข้ามาถามพี่เก่งนะคะว่ารายได้เริ่มเยอะแล้วเราก็อยากจะจดเป็นรูปบริษัทนะจริงๆ point ของมันคือตัวกำไรนะไม่ใช่รายได้นะคะถ้าเราขายเยอะแต่กำไรเราบางนะคะกำไรเราบางนิดเดียวเนี้ยค่ะภาษีมันก็ไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่าคนธรรมดาก็เสียภาษีจากกำไรนะคะเอากำไรเราก็ค่อยมาหักค่าลดหย่อนเหลือเท่าไหร่ไปคำนวณภาษีนะคะอย่างที่พี่เก่งคำนวณตัวเลขให้ดูเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่าบุคคลธรรมดาก็เสียภาษียังถูกกว่าในฝั่งบริษัทถ้าจดเป็นรูปบริษัทก็ต้องมีเรื่องของเสียค่าทำบัญชีเสียค่าสอบบัญชีนะคะแล้วก็มีความยุ่งยากในเรื่องของการรวบรวมเอกสารด้วยอย่างเคสลูกค้ารายนี้ค่ะพี่เก่งก็แนะนำนะคะว่ากำไรประมาณนี้ยอดขายประมาณนี้นะคะก็ให้ทำในรูปของบุคคลธรรมดาไปก่อนแล้วก็ให้เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเพราะว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเองก็เสียภาษีต่อเดือนไม่เยอะแล้วก็ตัวบุคคลธรรมดาสิ้นปีก็เสียภาษีไม่เยอะนะคะก็ตัวเลขก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าสามารถที่ทำในนามบุคคลธรรมดาต่อไปได้นะคะแล้วก็จุดหนึ่งค่ะที่จะเป็นจุดตัดที่เราจะพิจารณาจุดเป็นรูปบริษัทนะคะก็คือถ้าเราคำนวณตัวเลขดูเนี่ยจุดที่กำไรประมาณ1ล้านบาทนะคะถึงจะพิจารณาเปลี่ยนเป็นรูปบริษัทถึงจะคุ้มค่านะคะเพราะการที่เราเป็นรูปบริษัทเราก็จะมีเรื่องของความเข้มข้นในเรื่องของการทำงานเอกสารเรื่องของใบเสร็จรับเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องของต้องมีค่าทำบัญชีค่าสอบด้วยประเด็นพวกนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากให้พวกเราเนี่ยค่ะได้นำไปพิจารณาในการที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจนะคะเพราะว่าในการทำทุกอย่างนะคะเราควรจะคำนวณจากตัวเลขเป็นพื้นฐานนะคะเพราะว่าเราจดเป็นรูปบริษัทไปแล้วนะคะจดจัดตั้งมันจดง่ายนะคะแต่ว่าตอนจดเลิกค่อนข้างจะจดยากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะตามมาด้วยค่ะก็อยากจะฝากพวกเราว่าการทำธุรกิจเป็นตามบุคคลธรรมดาก็ยังทำได้นะคะก็เราลองดูจุดไหนที่กำไรเราเริ่มเยอะขึ้นจริงๆอันนี้ค่อยพิจารณาเปลี่ยนเป็นรูปแบบของบริษัทนะคะ พี่เก่งก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ